SOUND_TECH ก็มีสินค้าให้เล่นมากมายหลายอย่างครับ SOUND_TECH เนี่ยผมก็ใช้ทุกคันเลยก็ว่าได้สำหรับเสียงกลางครับบนรถแห่ของผมนะครับผมครับครับผมสวัสดีครับผมครับก็อีกหนึ่งบูธหรือหนึ่งแบรนด์ลำโพงที่ผมแนะนำครับ SOUND_TECH ครับผมลำโพง SOUND_TECH ก็ถือว่าได้เสียงที่ดีและถูกใจผมมากครับผมใช้ SOUND_TECH เนี่ยบนรถแห่เนี่ยโอ้โหสี่ ห้า หกปีครับถือว่าเป็นลำโพงที่ใช้และทนครับที่หลายคนถามว่าลำโพงดีไม่ดีต่างกันยังไงครับผมครับลำโพงเนี่ยถ้าเปิดเบาๆเนี่ยเสียงจะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับเปิดเบาๆเนี่ยแบบพอดีเนี่ยเสียงไม่หนีกันเท่าไหร่แต่ถ้ามีอัตราการเร่งครับเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความสำคัญเลยครับเช่นเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะบอกกราฟมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับกราฟมาอย่างเงี้ย ถ้าลำโพงแบบไม่ได้เกรดไว้ราคาเนี่ยเวลาเร่งเนี่ยอาจขึ้นตรงนี้ที่เดียวครับฝั่งนี้ไม่ขึ้นบางตัวขึ้นที่ mid low mid high ไม่ขึ้นเหมือนกันครับแต่ SOUND_TECH เนี่ยเราเร่งเนี่ยอัตราการขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นพร้อมกันไปอย่างนี้เลยครับถือว่าเป็นลำโพงที่ดีมากและผมก็ใช้ในแบบงานรถแห่งานเวทีหลายตัวผมก็ใช้ SOUND_TECH ทั้งหมดเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นลำโพงละหนึ่งละมีอะไรครับเดี๋ยวผมมีอะไรทุกรุ่นนะครับตรงนี้ครับไม่ว่าเป็นตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ผมมีวอยทุกรุ่นตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากครับผมครับผมบอกเลยว่าขายเนี่ยไม่ยากยังไงก็ขายได้แต่การ service เนี่ยครับการที่มีอะไรตลอดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากครับผมครับนี่แหละอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมเลือก SOUND_TECH นะครับผมครับทีนี้การซ่อมการเปลี่ยนวอยทุกครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ใช้วอยจริงนะครับผมครับปัจจัยหลายอย่างครับที่ทำให้มันดังเหมือนเดิมได้เช่นถ้าเราเป็นวอยธรรมดาเนี่ยคือการลำโพงแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีการออกแบบทุกอย่างครับกระดาษวอย damp พวกเนี้ยออกแบบใส่กับลำโพงนี้ทุกอย่างเราใส่วอยผิดจากวอยของแท้ลวดมีเนียมมาใส่ทองแดงเนี่ยอัตราการเด้งของมันเนี่ยก็จะผิดปกติไปครับแล้วก็โทนเสียงก็จะหายไปเหมือนกันครับอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำสำหรับลำโพงครับแล้วในเนี้ยโอ้โหก็ถือว่ามีลำโพงหลายรุ่นมากครับผมครับและหนึ่งรุ่นครับที่คนยังไม่ค่อยรู้จักครับลำโพงสิบหกโอห์มครับผมครับสิบหกโอห์มคืออะไรครับเอาง่ายๆครับผมครับสำหรับใครที่มีตู้อยู่แล้วครับแต่ต้องการ power ขับได้หลายใบครับเช่นสิบหกโอห์มเนี่ย เราสามารถ power หนึ่งข้างเนี่ยต่อได้ทั้งหมดสี่ดอกเลยนะครับเนี่ยต่อเงี้ยได้สี่ดอกเลยนะครับสำหรับ power หนึ่งข้างเนี่ย แต่ถ้าเราเป็นลำโพงแปดโอห์มเราต่อได้แค่สองดอกเห็นไหมเห็นความแตกต่างกันแล้วครับผมครับทีนี้ลำโพงสิบหกโอห์มเนี่ยทำไมบ้านเราไม่ค่อยใช้กันเพราะว่าต่อแล้วครับมันดังเบาครับเพราะว่าโอห์มมันเยอะครับเห็นไหมครับนี่แหละคือคือข้อเสียครับผมครับทีนี้ในตู้ใหญ่ครับหรือตู้ผม เอ แปด เนี่ยผมก็ใช้ตัวสิบหกโอห์มเพราะว่าผมต้องการให้ power หนึ่งข้างขับลำโพงได้ทั้งหมดสี่ดอกนั่นเองครับนี่คือลำโพงสิบหกโอห์มที่เขาทำมากันครับผมครับแล้วมันต่างกันยังไงบ้างต่างกับแปดเนี่ยแล้วมันต่างกับแปดโอห์มยังไงบ้างเสียงอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดเลยครับหลายคนไปลองสิบหกโอห์มหนึ่งดอกแปดโอห์มหนึ่งดอก ยังไงแปดโอห์มก็ชนะครับเพราะว่าโอห์มมันต่ำโอห์มมันต่ำปุ๊บ โวลต์ power ครับหรือวัตต์ power ออกเต็มมันก็ดังแล้วครับแต่สิบหกโอห์มครับ โอ้โหเปิดยังไงก็ไม่ดังครับเพราะว่าโอห์มมันสูงครับวัตต์ power ไม่มีออกนั่นเองครับผมเนี่ยการที่เราลองครับผมครับแล้วก็มีหลายรุ่นมากไม่เป็นห้านิ้วเห็นไหมห้านิ้วใครต้องการทำตู้คอลัมน์เล็กๆนะครับ ชอบเสียงใสๆมันหวานนะครับผมเห็นไหมครับนี่ครับ ทุกคนต้องแยกแยะออกครับระหว่างเสียงดีกับความแรงครับตัวเนี้ย SOUND_TECH เนี่ยจะเป็นเสียงที่ดีแล้วก็แฟตเรามีความละเอียดของเสียงเยอะมาก ห้า นิ้วเห็นไหมครับหนึ่งตัวใครได้ตู้คอลัมน์ก็สามารถไปใส่ได้ครับผมครับสิบนิ้วยังมีครับผมครับสิบนิ้วก็ถือว่า เป็นกึ่งกลางที่ผมว่าครับเป็นกึ่งกลางระหว่างห้านิ้วสิบนิ้วครับสิบสองนิ้วเนี่ยบ้านเรานิยมใช้งานมากก็อีกหนึ่งรุ่นครับที่ใช้งานบนรถแห่สิบสองนิ้วถือว่า SOUND_TECH เนี่ยผมก็ใช้ทุกคันเลยก็ว่าได้สำหรับเสียงกลางครับบนรถแห่ของผมนะครับผมครับพวกมิโลสิบห้าเนี่ยก็ยังมีครับสำหรับตัวเนี้ยสิบแปดนิ้วก็มีทุกรุ่นครับผมครับแล้วก็ SOUND_TECH เนี่ยมีทั้ง power เห็นไหมครับนี่ power ก็ยังมีครับก็สามารถเข้ามาชมนะครับสำหรับ power ครับผมครับตระกูลลำโพง บี ซี อี วี นะครับมีครบไมลอยครับผมยังขาย SOUND_TECH ครับผมครับแล้วก็ดอกเบสครับผมครับเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการเสียงแบบนุ่มลึกนุ่มลึกแบบธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างที่บางคนอาจจะไม่รู้เช่นลำโพงที่เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับสามารถกดลงเลยครับผมครับแต่ลำโพงประกอบอย่างเช่นดอกเอกซาวนะครับกดตอนแรกจะไม่ลงนะครับแข็งมากว่าเราต้องการให้ damp มันแข็งเพื่อจะได้ความแข็งของเสียงแต่พวกเนี้ยมันนิ่มมาตั้งแต่ จุดกำเนิดของเสียงเลยเห็นไหมครับมาแต่นี่เลยนะครับกราฟครับโอ้โหถือว่าโหดครับสำหรับเสียงสิบแปดนิ้วครับผมครับใครต้องการเบสนุ่มลึกนุ่มลึกคืออะไรบางคนยังไม่รู้ครับนุ่มลึกก็คือแบบเบสนิ่มๆแบบฟังแบบซับมันจะดังเบสต่ำๆแล้วก็ลากๆนิ่มๆแล้วก็ฟังแล้วไม่รำคาญนะครับผมครับแต่ถ้าเบสแข็งเนี่ยตึกตึกตึกแล้วนะครับเราฟังนานเราจะรำคาญครับในการฟังในบ้านครับผมครับเห็นไหมครับ